ความไว้ใจถ้าสูญเสียไปแล้ว คุณไม่มีวันได้คืน คุณต้องเลิกแถ เลิกอ้าง เลิกบอกว่าอารมณ์มันพาไปต่างๆนานาสำหรับคนที่เขาโดนนอกใจ เขาไม่อยากฟังเหตุผลของคุณ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ ยอมรับความจริงและขอโทษอย่างจริงใจ คุณต้องเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาฟัง เล่าความจริง แม้บางสิ่งที่คุณคิดว่าถ้าเล่าไปแล้วคุณต้องมีปัญหาแน่ๆ คุณก็ต้องเล่า เพราะว่าถ้าเขารู้ความจริงทีหลังอ่ะ มันจะยิ่งหนัก คุณต้องอดทนเข้าใจเขาให้มากๆ คนที่เขาโดนนอกใจเนี่ยนะ นึกถึงกี่ครั้งเขาก็เจ็บปวด ในช่วงแรกอะแผลสดอะคุณจะต้องเจอคำถามต่างๆนานา จับผิดต่างๆนานา ไม่ให้คุณไปนู่นเช็คโทรศัพท์คุณทุกสิ่งทุกอย่างสายตาอำมหิตพิฆาต คุณจะต้องเจออย่างแน่นอน คุณต้องอดทนนะคะ ตอบทุกคำถามที่เขาอยากรู้ ตอบจนกว่าจะเขาจะไม่มีคำถามอะไรที่จะถามคุณอีกต่อไป และให้คุณถามเพิ่มอีกว่าอยากรู้อะไรอีกไหม ก็ไม่ได้การันตีนะว่าเขาจะให้อภัยคุณ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณอะสามารถที่จะไปต่อได้ ดูแล้วแชร์ไปบอกคู่อื่นด้วยนะ อย่าเก็บเอาไว้